โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย ถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันใช่ไหม ก็คือว่าวันนี้เว้ยทุกคนเราจะไปปราสาทในนรกกัน ใช่ ถามว่าเราจะไปทำไม คือพี่เวฟเนี่ยอยากจะซ้ำอะไร <laughs> ซ้ำเลยทำคืออยากจะทำไอ้นั่นต่อเว้ยผมอยากจะสร้างเครื่องปั๊มเขาเรียกว่าเครื่องปั๊ม monster อ่ะก็คือจะมี monster ร่วงลงมาตลอดเวลา แล้วทีเนี้ยมันจะต้องใช้หินในการสร้างผมอยากจะสร้างด้วยหินใช่ไหมแล้วหินเนี่ยผมเนี่ยจะต้องไปนั่งขุด ซึ่งเวลาไปขุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ผมก็เลยต้องการไอ้ Nether Star เพื่อมาทำให้เราสามารถขุดหินได้เร็วขึ้น คือเข้าใจไหม คือเราสามารถขุดหินได้เร็วขึ้น ประมาณนั้น วันนี้เราก็เลยจะออกไปล่าหัว Wither เทอร์กันนะครับผม ซึ่งพี่เวฟได้ทำการ อ้าว สมุดกูไว้ไหนวะ <laughs> ลืม มีหลายคนบอกพี่เวฟครับ มึงเลิกเล่นเอาชีวิตรอดนี้ไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้เลิกเล่นอะโถ แค่ไม่ได้เล่นเฉยๆ แค่แบบยังคิดอะไรไม่ออกก็ไปลงอย่างอื่นก่อน อะไรอย่างงี้ อันนี้ไม่ต้องใส่นะว่าทำไมมันมาอยู่ในนี้พอดีเก็บฟาร์มไปก็เลยเอาของฝากไว้นี่ก่อน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปตามล่าหาโลกไม่ใช่โลกมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ปราสาทในนรกซึ่งพี่เวฟได้ไปหามาแล้ว มันอยู่ประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะแปลงร่างเป็นเจ้าแท่ง blaze นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา Wither มาให้ได้นะทุกคน เราต้องการไอแสงขึ้นไปบนฟ้า ใช่ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกอะไรกูเรียกอันนี้แหละ ผมจำได้ว่าเส้นทางมันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละนะ มันหาไม่น่ายากนะทุกคน คือผมจำได้อยู่ว่ามันอยู่บริเวณนี้ หลายคนก็บอกว่าพี่เวฟครับ ตอนไหนทำไมพี่เวฟเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยพี่เวฟไม่หาแร่ใหม่เลย ก็คือว่าแร่ใหม่เนี่ยผมจะใช้ TNT ในการหานะทุกคน คือผมไม่อยากจะไปนั่งทุบเตียงอ่ะ คือเข้าใจอารมณ์ว่าคือผมไม่อยากจะไปนั่งทุบเตียงแล้วแบบหาไปทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ ผมอยากจะทำเป็นแบบว่า เอา TNT เสียงเฮียอะไรวะ เสียงแก๊สเหรอ แก๊สมึงจะเสียงงี้กูใจคอไม่ดี เดี๋ยวนะอยู่ตรง-300 -3โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยู่บริเวณนี้บริเวณนี้-300กับลบกับ300อ้าวนี่ไงเจอแล้วนี่แหละ คือตอนแรกผมก็มาตรงนี้แหละ ผมจะมาทำการล่าเจ้าตัว Wither กันนะทุกคน เพื่อที่เราจะเอาหัว Wither เนี่ยไปสร้างเป็น Wither เราต้องพูดว่า หัว Wither Skeleton ไปสร้างเป็น Wither ต้องพูดอย่างนี้ อะไร อะไรดูของด้วย ดูของด้วย เอ้ยนี่ตอบมาแล้วหนึ่ง thank you ว้าว อะไรมึงทำอย่างกับยิงกูเข้า ว้าวเราได้หัวมาแล้วทุกคนไอ้ตัวนี้มันน่าจะยิงเราไม่เข้านะผมจะยืนให้มันยิงเลย <laughs> ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักนัดทำไมชีวิตมึงดูแม่นจังวะเพื่อน ไปผมหวังว่าเราจะเจอ Wither Skeleton เยอะนะทุกคน นี่ไงตรงนี้อีกตัวหนึ่งตรงนั้นทางตัน ขอหน่อย โอ้ไม่ drop หัวเลย เอ้า อย่าบอกนะว่าทั้งปราสาทมึงมีอยู่แค่เนี้ย เกินอ๋อนี่ไง <laughs> ตกใจนึกว่ามีอยู่แค่นั้น drop หน่อยต้องการอีกแค่2หัวเนี่ย ไอตัวนี้มันยิงเราไม่เข้านะทุกคนเพราะว่าเราเป็นไฟเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันสามารถน่าจะต่อยเราได้นั่นแหละผมถ้าจำไม่ผิด โอ้ยโอ้ยกูเกลียดการติดเหี่ยวเฉามากเลย มานี่ขอหน่อย พอดีต้องการดาว จะเอาดาวไปทำ ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้นั่นแหละไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้า <laughs> พอไม่รู้จักชื่อกูก็เรียกโง่ๆเลยเนาะ ไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้าใช่ทุกคนมันคือแสงขึ้นไปบนฟ้า อันนี้มีเกิดอีกไหมโอ้นี่ไงเกิดเยอะเลย ตอนนี้ผมใช้เป็นดาบฉกชิง3นะก็คือมันก็เยอะอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ drop โอ้ย drop ให้น้อยเนี่ยเห็นไหมมันตีเราได้แต่มันยิงใส่เราไม่ได้นะ อะไร อะไร อะไรลูก มาสิมา มี drop ให้สักอีกสักอันสองอันไหม ต้องการอีกแค่อันสองอันกูก็จะพอแล้วเนี่ย โอ้เยี่ยมเลยทุกคนมันไม่ drop ให้เรา หลายคน บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยไปหาแร่ใหม่ คือตอนนี้พี่เวฟเนี่ยบอกเลยว่าผมก็ฟาร์มเอดินปืนไว้อยู่นะแร่ใหม่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่หานะ พี่เวฟครับพี่เวฟยังเล่นไม่จบเลยแร่ใหม่พี่ยังไม่ได้หาเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เลยอยากจะบอกว่าแร่ใหม่เนี่ยหาแน่นอนแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งมาใกล้ ยัดล่วงโอ้ยตกใจนึกว่าจะล่วงลงไป เถอะเอ้ยเกือบไม่ได้หัวแล้วกู มันได้วันเดียวเนี่ยทำไมมัน drop ยากจังวะ นี่ผมใช้ดาบเป็นไอ้นี่น่าฉกชิงนะเนี่ย เฮ้ย ฉกชิง3เลยนะเว้ย มันไม่ใช่ฉกชิงโง่ๆนะเว้ยดูดิ ไม่ drop อีกแก อะไรวะ ทำไมชีวิตกูมันดู ยากลำบากตรงนี้มันมี นรกเพิ่มมันนะ <laughs> ขอบินสำรวจหน่อยดิอูทางตัน โธ่ เราบินกลับมา monster น่าจะ spawn ใหม่ใช่ไหม ไร้วี่แววมาก <laughs> นี่ไงเนี่ย spawn ใหม่อยู่ เฮ้ย drop แล้วใช่ไหมอ๋อไอควายดาบ โธ่ กูนึกว่า drop กูหลอนกูดีใจความที่ไหนได้ดาบ drop ตอนนี้เราไม่ต้องสนใจนะทุกคนคือเราจะปล่อยให้ monster มันตีเราไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะถึกมาก ไม่น่าจะมีอะไรฆ่าเราได้แล้วคือถ้าเกิดว่าเราได้แร่ใหม่ครบทั้งตัวเนี่ยผมว่า โคตร god อ่ะมันไม่น่ามีตัวอะไรฆ่าเราได้แล้วมั้ง นอกจากเราจะโง่ตายเองอย่างเช่นตกจากที่สูงเพราะเราไม่มี รองเท้าตกจากที่สูง ตกจากที่สูงเนี่ยเรากูตายแน่ๆ 100% ขอหน่อย drop หัวมาที ขอหัวเหมือนเวอร์ชั่น 1.17 เขาจะอัพ โอ้ยยิงพร้อมกันรัวมากเหมือนเวอร์ชัน 1.17 เขาจะอัปเดตไอ้ฟ้าผ่าใช่ไหม ที่มันจะสามารถแบบเอาฟ้ามาผ่าใส่ creeper แล้วเวลา creeper ระเบิดใส่ตัวไหนมันก็จะ drop หัวอะไรเงี้ย creeper charge อ่ะ ใช่ไหม เวอร์ชันหน้าน่าจะหาไอ้พวกนี้ง่ายนะแต่ว่าผมว่ามันก็ยังยากอยู่ดีตรงที่เราจะเอา creeper มาได้ยังไง นั่นน่ะสิประเด็น เราจะเอา creeper มาโลกนี้ได้ยังไงวะ ขอหน่อยขอหน่อยอุ้ย drop แล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวมึง <laughs> ใส่หัวตัวเองได้ด้วยเลย What อะไรวะเนี่ย โอ้กูเพิ่งเคยเห็น อ๋อมันใส่หัว Wither ได้ด้วยเดี๋ยวอะไรคือ Wither ใส่หัว Wither วะ ขอหน่อยกูไม่ drop ไอตัวนี้อะ drop แน่ 100% drop มาไม่ drop ตัวนี้อะ drop ยังไงตัวนี้ก็ drop drop ไม่ drop สักตัวไอเวรเนี่ย โอเคช่างมันทุกคนอย่างน้อยเราก็ถือซะว่าเราฟาร์มเอากระดูกด้วยแล้วกันนะฮะเก็บไหมเสียดายกระดูกนี่ถ้าเกิดว่าไม่มีบินนี่ วิ่งตาสวดตาโตนแน่นอนตาโพน <laughs> ต้องเลือกว่าไงวะ ไอ้ภาษาภาคอีสานอีภาษากูถ้ากูยังพูดไม่ถูก มีไหมนี่ไงอีกตัวหนึ่ง ขอหน่อย drop หน่อย มึงไม่คิดจะ drop โอ้ข้างหน้ามี3ตัวว่ะทุกคน ขอเดี๋ยวนะผมว่าผมตบไปตัวนี้ก่อนมันเกะกะ มึงมานี่สิมา โอ๊ยกูตกใจเวียนเลย drop สักตัวสิมึงจะ drop ยากอะไรขนาดนั้นแล้ว ตรงนี้ไปได้ไหมเฮ้ยตรงนี้ไปได้ปะ โอ้ อ๋อตรงนี้มาได้แต่มันก็ไม่น่าจะมีอะไรปะ อุ้ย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 มึงโดดสูง มึงโดดทับหัวกูเลยเฮ้ยตรงนี้มีกล่อง diamond อ๋ออะไรวีแวว diamond เหลือเกิน ขอบคุณมากสำหรับ diamond ไม่มีให้กูสักเม็ด แต่ไม่เป็นไรฮะเรามาที่นี่เพื่อหาหัว Wither น่าจะได้แล้วแหละ2ตัวนี้แหละ3ตัวนี้แหละ ไม่ drop drop ไม่ drop drop ไม่ drop ทำไมกูเริ่มท้อจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะหาเจอปะเนี่ย วันเนี้ยเดี๋ยวนะ วิธีการที่เราจะให้ monster มันเกิดใหม่นะครับเราจะต้องบินมาไกลรอให้มัน respawn ก่อนก็คือว่าเราต้องบินออกมาไม่ให้เราเห็นตัวปราสาทแล้วเราจะกลับไปใหม่ แล้วเจ้าทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ spawn monster ขึ้นมาใหม่อีกครั้งเห็นไหมเห็นไหมเกิดขึ้นมาใหม่อีกเยอะเลยแบบเต็มกระหน่ำ summer sale เลยดูดิ เต็มไปหมดเลย ขอหน่อย ขอหน่อยสิขอหน่อย drop ให้สักอันได้ไหม drop ให้สักอันได้ไหม คืออยากจะกลับบ้านกูอยากจะฆ่า Wither แล้ว อย่างไหลวีแววอย่างไรไหลวีแววนี่กูลามปามด้วย กูลามปามกูตบยันเบรสมานี่สิ มานี่โอ้ไหลวีแววโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่เวฟขอนั่งฟาร์มก่อนแล้วกันนะกูว่ามันจะได้เร็วกว่านี้เดี๋ยวขอนั่งฟาร์มเอาเจ้าหัว Wither ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนที่ผมหาครบแล้วแล้วกันเนาะ นั่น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 กูไปตบโดน กูไม่ได้จะตีมึงเลยเดี๋ยวอย่ามายุ่งกับกู มึงอย่ามายุ่งกับกู โอ้ยไปเดี๋ยวเราตัดคลิปก่อน drop โอ้ ได้จริงด้วยได้จริงด้วยอ่ะเธอ สามหัวเอ้ย อ๋อตกใจไอ้เหี้ยกูนึกว่าเธอกูก็ตกใจนึกว่าทิ้งหัวไฟเวนเอ้ยประตูควรเลยควรมา เกือบพุ่งลงไปเอาแล้วเมื่อกี้โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราได้มาเป็นหัวทั้ง3หัวแล้วเดี๋ยวเราจะทำการคืนชีพ Wither กันนะ คือผมจะคืนชีพมันแล้วก็ตบมันแล้วก็รีบเอาดาวเลยนะแต่ตอนนี้ผมมีธนูแล้วก็มีลูกธนูที่แบบแข็งแกร่งมากแล้วเราก็สามารถบินได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคืนชีพ Wither ข้างบนเลยคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอา Wither ไปอยู่ข้างล่างดินแล้วก็แบบไป fight มันอยู่ในดินนะ ในข้างล่างเราเก่งพอไปเราคือแบบ damage เราแรงไปเราสามารถสู้ Wither ได้ง่ายๆนะครับว่าตอนนี้ของเรามันไม่ คือเราพูดว่าไงของเรามันไม่กระหลงป้งอ่ะคือเข้าใจไหม ของเรามันก็ดีอ่ะเดี๋ยวนะผมจำได้ว่า ทางกลับบ้านกูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมซ้ายมือซ้ายมือนั่นไงโอ้โห มาแบบ มาจนจำได้ทุกที่อ่ะ เหมือนกับแบบเป็นบ้านตัวเองไปแล้วนรกตอนเนี้ย มาแล้วทุกคน เรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการไฟกับ Wither แต่กูจะปล่อยมันตรงไหนดีเอ้ยผมว่าไปข้างล่างเนี่ย <laughs> ผมว่าไปข้างล่างเนี่ยน่าจะดีแล้วผมกลัว map กูพังว่ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะมีถ้ำหนึ่งที่เราเคยลงไปอยู่นะตรงนี้นี่ ผมจำได้ว่าผมเคยขุดลงไปอยู่นะบริเวณนี้ ใช่ปะ ใช่ปะหรือกูมั่ว โอเคทุกคนกูน่าจะมั่ว กูมั่วหรือว่ากูจำไม่ได้ปะ มันน่าจะมีอยู่นะตรงที่เราขุดลงไปนะ เป็นรูอ่ะ เป็นรูยาวๆอ่ะเนี่ยมันจะมีตัวคราฟอยู่เลยเนี่ย ตรงรูยาวๆเหรอรูยาวๆโอเคกูไม่เคยไป เดี๋ยวนะเอ้ยจำได้มันมีรูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราหารูด้วย ผมว่าเราลงไปในรูแล้วไปสร้างมันแล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวผมว่าน่าจะ work กว่านะ สร้างรูไอ้ตัวนี้มึงยังมีชีวิตรอดอยู่วะเนี่ย แล้วก็มี iron golem เกิดรอบล่าไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าโคตร lag เลยทุกคน เหมือนยิ่งปล่อยไป <laughs> มันโคตร lag เลย สักวันผมว่าผมน่าจะได้เอา TNT มาบึ้มมัน เดี๋ยวนะเราจำได้ว่าเรามีรูไม่ใช่หรอรูแถวนี้ไม่ใช่หรอ กูจำได้ว่ากูมีรูไม่ใช่เหรอแถวนี้ รู รูอยู่ไหน ฮัลโหลเพื่อนมึงอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมกูจำได้ มึงอยู่แถวนี้แหละกูรู้ มึงอยู่แถวนี้แหละรู รู รู รูโอเคไม่เจอช่างมันนะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราปล่อย Wither บริเวณเอ้ยนี่ไงรู โอ้โห กำลังจะไปเลยเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราปล่อย Wither ตรงนี้ก็ได้ฮะเราจะทำการอัญเชิญมันตรงนี้แหละ อาจจะมืดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมท็อตมา มันเราจะกลายร่างแล้ว เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อน <laughs> กลัวมันเสียงดัง <laughs> ตูม มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับพี่มาดิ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 เป็น Wither แล้วไงอ่ะไม่เคยกลัวหรอกหนีเรา หนีเราหนีเราเอ้ยทางจะหมดแล้ว อ๋ออันนี้ต้องฟัน สบาย บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องบินอ่ะ <laughs> ฆ่า Wither เฮ้ยเดี๋ยวมึงรีบตายรีบรีบ รีบตาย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 โอ้โถ มาตายยากแท้โอ้ยตายตายตายกูเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิ้นทุรนทุรายโอ้โอ้โอ้ยไปเดี๋ยวเรา กลับไปสร้างไอ้นั่นเนี่ยทุกคนไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้านั่นแหละ เรียกได้แบบระยำตำบอลแบบแสงขึ้นไปบนฟ้า คือไอ้แสงขึ้นไปบน ทำไม <laughs> กูต้องเรียกว่าแสงขึ้นไปบนฟ้าวะ คือผมว่าผมจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ แอ่งหาเหล็กอะไม่ใช่หาเหล็กหา เขาเรียกว่าอะไรวะ หาหิน แหล่งหาหินจำนวนใหญ่ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสร้างให้ดูว่ามันจะใหญ่เบอร์ไหน สิ่งแรกที่เราต้องการนั่นก็คือ obsidian กูจำได้ว่ากูมีนี่ไง แล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องการก็คือทองไม่ใช่ทองเลย เหล็กไม่ใช่เหล็ก diamond อันนี้คือดินปืนที่ผมฟาร์มไว้นะทุกคน เราจะฟาร์มไว้ทำ tree and tree เหล็กเหล็กไม่ใช่เหล็กดิ diamond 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 ไม่ใช่อันนี้ดิ diamond diamond โอเคเรามี diamond แล้วอันนี้เดี๋ยวขอกระดูกไปเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราน่าจะไม่ได้ใช้อันนี้เราก็ทิ้งไป diamond โอเคตอนนี้เราขาดอะไรวะกระจกปะ กระจกในการ craft กระจกในการ craft อะ แล้วโต๊ะ craft กูอยู่ไหน โต๊ะ craft อยู่นี่ โต๊ะ craft อยู่นี่ อ่ะฮะโอเคเราได้มาแล้วทุกคน แล้วผมก็ต้องการเหล็ก เอา ผมก็ต้องการเหล็กของเราที่มีนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าเครื่องนี้มันต้องใช้เหล็กจำนวนมหาศาลเลยเดี๋ยวเราจะใช้เหล็กของเราทั้งหมดที่เรามีเนาะ ผมว่านะเหล็กเนี่ยมันต้องใช้เยอะแน่ๆเลย ประมาณสัก4กอง3กอง3กองนี้ก็น่าจะได้แล้ว ซึ่งถามว่าเราจะทำไว้ตรงไหนใช่ไหมไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเกลียดคำนี้เหลือเกินไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย ไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นห่าอะไรคำนี้เนี่ยไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยเราจะทำไว้ประมาณบริเวณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ผมจะทำประมาณสัก4ชั้น4ชั้นอันนี้2แล้ว อันนี้ก็ชั้นที่3นี่ชั้นที่3โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็ชั้นที่4มันทำได้สูงสุด4ชั้นมั้งนะผมจำไม่ผิด น่าจะใช่ไหม น่าจะใช่แหละน่าจะได้สูงสุดประมาณ4ชั้นมันก็น่าจะแรงโคตรๆแล้วนะทุกคน4ชั้นนี่น่าแบบ แจ่มโบ๊ะผมบอกเลย4ชั้นน่าจะโอเคสุดๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่บล็อกเหล็กเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปทรงพีระมิด you know มีตรงกลางปะเนี่ย อ๋อมี <laughs> ตกใจ ไม่ใช่ว่าวางไปตั้งนานกูไม่มีตรงกลางนะไอ้เวรเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้อย่างนี้เลยนี่มันก็จะกลายเป็นทรงพีระมิดอย่างเงี้ยอันนี้เก็บเอานี้ตั้ง ว้าว เอ้ยดีว่ะเอ้ยนี่ก็ได้ละไม่ยากเลย แล้วก็เราจะเอาใช้กระจก มีแม้กระจกเป็นสี่ กระจก บ้านกูไม่มีกระจกเลย ว้าวสุดยอดไปเลย <laughs> เดี๋ยว ไม่มีกระจกเลย งั้นเอาเหล็กมาหน่อยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดู buff กันนะครับผม buff ที่พี่เวฟต้องการเนี่ยคือ buff ขุดเร็วนะทุกคนมันคือ buff เร่งรีบเหรอมันเรียกว่าเร่งรีบเหรอ buff เร่งรีบนะครับผมจะใส่เป็น อันนี้เข้าไป1ก้อนเนาะ แล้วมันก็จะได้เป็นเร่งรีบมา2เนาะเดี๋ยวเราจะลองผมจะใส่ไป2รอบแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะมาลองขุดกันดูนะครับ บริเวณที่ผมจะขุดเดี๋ยวนะผมขอแปลงร่างเป็นคนก่อน แล้วก็ขอแปลงร่างเป็นเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว กูจะปรับอ๋อจะปรับเสียงเหลือสักประมาณ20นะครับเพื่อความไม่น่ารำคาญ คือถามว่าเอาพี่เวฟไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยคือมึงใช้พลั่วมันก็ปกติ เดี๋ยวก่อน พลั่วตรงนี้มันอาจจะปกตินะเอ็นน้อง พลั่วตรงนี้มันอาจจะดูแบบปกติปกติมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ทำไมพวกกูจะพังเลย ไอ้ยาพวกแม่งคนพังง่ายเลยเวียนเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ใช้พวกนี้เดี๋ยวผมจะทุบไปก่อนเดี๋ยวผมจะทุบจนถึงชั้นหินก่อนเลยแล้วกัน ไม่มีเลยอ๋อนี่ไงชั้นหิน นี่ชั้นหินชั้นหินเดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์ให้เห็นแต่ชั้นหินก่อนเราจะมาดูความไวของไอ้เจ้า ไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้านะฮะใช่เราจะมาดูความไวของมันมันชื่อว่าอะไรวะ มันชื่อว่า แสงขึ้นไปบนฟ้า <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ชื่ออ่ะมันคือชื่ออะไรวะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านซะด้วย มันคือชื่อแสงขึ้นไปบนฟ้านะทุกคนถ้าเกิดว่าผมพูดถึงแสงขึ้นไปบนฟ้าผมจะหมายถึงแสงอันนี้นะ ใครเป็น FC ผมก็ฝากจำด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ากูก็มั่วเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวพี่เอาดินออกมาก่อนแล้วกันเนาะมันต้องเอาดินออกให้หมดก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้มันเห็นแต่หินจะชัดเลย นี่เดี๋ยวเคลียร์กันเคลียร์กัน นี่ อันนี้ผมไม่ได้จะสร้างแค่นี้นะแต่ผมจะสร้างใหญ่แบบขุดหินก็น่าจะเยอะนะครับแต่ว่าเราจะไม่สร้างแค่นี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราแปลงร่างก่อนนะ อ่ะคือเราจะทำประมาณผมว่าผมจะทำมาประมาณเนี้ยแหละโค้งเฮ้ยไม่ใช่น่าจะประมาณโค้งไปนู่นอ่ะนู่นแล้วก็มานี่แล้วก็เนี่ยบริเวณนี้ผมว่าผมจะทำเป็นแบบรูลงไปแบบใหญ่ๆเลย ถามว่ามันขุดเร็วขนาดไหนหนึ่ง ดูนะคือมันเร็วมากหนึ่งสอง ดูดิ ดูดิทุกคนเดี๋ยวขอปรับเสียงก็ไม่ได้ยิน <laughs> ดูดิทุกคน โอ้พระเจ้า มันขุดแรงมากดูดิ โอ้โหขุดแบบไหลลื่นมากเหมือนกับเราใช้ไอ้ที่ขุดดินอะ มันเหมือนอย่างนั้นเลยเว้ยคือมันขุดไหลลื่นมากดูดิทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะทุกคนนะแค่นี้ผมก็จะมีที่ขุดแบบ รัวๆเพื่อที่เราจะได้เอาไว้ฟาร์มแบบพวกหินนะครับเพราะว่าหินผมต้องการเยอะมากเพราะว่าผมต้องการหินในการที่เราจะเอาไปสร้างแบบว่าที่ปั๊ม monster อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะเอาตรงนี้เป็นที่ปั๊ม monster เลยก็ได้นะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาขี้เกียจเราต้องการสร้าง ไม่ใช่ดิเราไม่เอาตรงนี้เราต้องการสร้างเองเราขยันดิเราต้องพูดอย่างนี้ เรียบร้อยทุกคนแค่นี้เราก็จะมีที่ขุดแบบ โคตรพ่อโคตรแม่เร็วแล้วตอนนี้เราแบบเป็น god แล้วทุกคน เดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวในรอบหน้าถ้าผมมาอัดเดี๋ยวผมจะมาทำการเผาเดี๋ยวผมจะเผาหินแบบนี้ไว้เยอะๆเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะเอาหินอันเนี้ยเอาไว้สร้างเป็นที่ปั๊ม monster แล้วผมต้องการดินปืนจำนวนเยอะนะครับถามว่าเราจะเอาไปทำไมดินปืนเราจะเอาไปทำเป็น TNT เพื่อไประเบิดหาแร่ใหม่ โอเคนะประมาณนั้นประมาณนั้นเอาโอเคทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟแล้วก็ เดี๋ยวนะแล้วก็ใครวัดคลิปคนเดียว นั่นแหละฝากไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายไปละเดี๋ยวขอเอาหีบเดี๋ยวผมจะวางหีบไว้ตรงนี้อ่ะเยอะๆเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านแบบโง่ๆไว้ตรงนี้หลังนึงเอาไว้เผาหิน <laughs> เพราะว่าเราจะขุดรัวๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ใกล้พังเราก็ไปไอ้นี่ได้ไปโลกมังกรเพื่อซ่อมเพราะเรามีซ่อมแซมอันน่ะเธอดีจะตายโอเคไปแล้วทุกคนเจอกัน